อันนี้เป็น
มีได้จื้อนำ
เนื้อได้รับการสนับสนุนจากคุณสราวุธ
อย่างหอมๆเป็นตะเบิงก่อนครับผมจั่งเอาเข้าใกล้เด้อครับ
อัปเดตครับผมอัปเดต
นี่ครับเอ้ยหอม กินดาดไฟครับผม
มันแซ่บไม่หุ้ยมันแซ่บแล้วมันแซ่บมันโนโอ้ ตอนติดมันนี่ละ นี่ คุยเจียวเพขมๆแซ่บๆ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดย่างซี้นค่ะ
ว่าเป็นตาแซ่บนะครับ
โอ้ลืมมาเนี่ยตั้งหม้อมีพ่อดำย้อนหรือมั้งเนาะ สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมมื้อนี้ ไปตลาดบ้านเล่าครับได้อันนี่ละเนื้อริ้วเนื้อดูคางนี่แหละครับมาย่างกินแซ่บๆช่วงนี้เพิ่นมีให้กินดิบก็ห่วย เอามาย่างมาปิ้งกินก็ได้ดอกเนาะครับพี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อครับ เดี๋ยวเราเอาอัน เพกับบีนี่ไปอุเสือไฟซะก่อนครับนะ
ได้เพียมาขอนหนึ่งสองขอนบ่ครับ
อันได้ขวดโอ้ได้สองอยู่ลูก ที่แรกนึกว่าได้ขวดเดียว <laughs> ได้สองอยู่สินะ ว่าละยิบได้ป่ะเราลูก
มีดปาดจั่ว
เล็บเห็น
มักเลยบัดนี้
มักเลยลูกมักแล้วก็ย่างเลยไฟกันกำลังเฮิงพอดีได้ที่เลย เดี๋ยวพอเรากระทะมาใกล้ฝาเตาให้ตรงนั้นเป็นยังไงย่างสุกงาม ย่างกินแซ่บๆตอนเช้านี่แหละพี่น้อง
นี่กระเทียมเด้อจ้ะ
โอ้เดี๋ยวได้ใส่
เจ้าอยู่จังหวัดหยังเกาะ
ห่วยจังหวะเด้อ
ปทุมธานีบ่
เอาเลยใส่
พ่อกับมีได้จื้อนำ
อันนี้เป็น เนื้อได้รับการสนับสนุนจากคุณสราวุธ ปทุมธานีนะคะ <laughs> คันทรายจำบ่ผิด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เพิ่นให้อีสานบ้านดงน้อย แล้วก็ให้พ่อน้อยซอยเดิมนำ เดี๋ยวมื้อนี้ทรายสิย่างให้กินผ่านทางออนไลน์เด้อจ้ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่สนับสนุนพ่อน้อยซอยเดิมครับ
อันนี้แม่นได้ท่ออันเนอได้ลูก ซื้ออันแม่งแข็งมานำพร้อมเด้ เงินสนับสนุนเพิ่นน่ะขอบคุณหลายๆเด้อครับ ทั้งเนื้อทั้งแมงแคงมานำเดียว
ใส่ซอสหอยนิดหน่อย
ว่าเทก็เป็นตะคมดีครับ
ก็ใส่เกลือจ้ะ ใส่รสดีจักหน่อยจ้ะ
มัดสองถุงรสเนาะลูก
จัดเลยครับพ่อ
ผมแซ่บๆเลย
เอาแบบ นี่ปากปีนเลยครับ ว่าเครื่องปรุงเรามีส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถุงมือมื้อนี้มันดีบ่ครับใส่มันคือมันรั่วบ่ครับ
ก็ ถ้าบ่มีหยังถูกมันมันก็บ่รั่วเลยล่ะจ้ะ
ครับผม
<chuckles> หรือรั่วตอนใดบ่เข้าใจ
เดี๋ยวให้ใส่ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเด้อครับพี่น้องมันแดงครับเดี๋ยวถ่ายไปเดี๋ยวติดเหลืองติดหยังอีก เข้าใกล้บ่ได้เดี๋ยวมันย่างหอมๆเป็นตาเบิ่งก่อนครับผมจั่งสิเอาเข้าใกล้เด้อครับ พู้นน่ะไข่เค็มก็นั่งเซาะๆชมบรรยากาศอยู่พู้น
ถ้ามันได้กินเนื้อมันจะมาเฝ้า
ก็ซูมไปเฮ็ดหน้าตาคือคน เข้ม
มันบ่ไปเล่นสงกรานต์
เข้ม
เขียนคิ้วมันก็เขียนข้างเดียว กำลังอุเพครับพี่น้องอุเพถึงเสื้อบีดสำเร็จพร้อมครับผสมเฮาเดียวนี่แหละ ไข่เค็มมานอนเฝ้าเลยได้มื้อนี้รู้จักว่าได้ เนื้อแนวเพิ่นมัก โอ้ยเขียนคิ้วก็เขียนข้างเดียวเนาะไข่เค็ม ปวด
นี่ครับหมอจะเขียนคิวนี่ครับ <laughs> ไป ต่อสู้หยังมาบุนี่
กัดเดียวนะลูกเอ้ยแต่ถึงแล้วล่ะ
ครับ
กัดเดียวนะกำลังดี เนาะ มันละแห้งเด้
ได้การแล้ว เลยครับพ่อฮ้อนบ่
ข้างนี้มันมีได้แนวจับข้างนี้พอได้บายอยู่ ไอ้ตัวรองของความร้อนของมัน
อุปกรณ์ป้องกันความร้อน
โอ้ถ่านกำลังได้ที่พอดีเลย
สวดแท้
แน่นอน
นาน
นี่แหละทบกลับคืนมาลูกนั้นแหละโอ้โห อย่างเนื้อริ้วมันมาเอ้ย มากินย่างเนื้อเด้อมื้อนี้กำลังย่างนี่
สดสาดสดสาด
ยาวโพดเนาะครับมัน
<laughs> มันยาวโพดพี่น้องเดี๋ยวตัดเครื่องซะก่อน2 เซนตัวนี้
บักเข้มคือนอนเฝ้าคักอะ
นี่ได้การบาดนี่
มันเป็นจั่งใด
โอ้
<laughs> ยิ้มให้ตากล้อง เรื่อยๆอะ
อัปเดตครับผมอัปเดตนี่ครับเอ้ยหอม สิ้นดาดไฟครับผมสิ้นดาดไฟ
ย้านไหม้
เอาแบบน้ำตกบ่ลูก น้ำตกไปหาซื้อ
จ้า จะหน่อยโตผักหลายได้
<laughs>
เอาจ้า
เป็นตาแซ่บอีหลีครับ
ขาขึ้นไล่
กฐินน้อยการันตีเองมื้อนี้
มันนี่สงกรานต์คือว่าใส่เสื้อสงกรานต์ใส่
บ่ เชย
เอา จะไปบอกจั่งซั้น
คือว่าจังได๋
มึยแม่ซื้อให้สีแสดแหมไผสิไปใส่
<laughs>
เออ
มันดอกมันเด่น
โอ้คน
แบบแสบตาเบิดเลยอะใส่ออกไปอะ
นี่พี่น้อง
พี่น้อง 200
ถึงซีนโง่ถึงแมงแข้งได้ครับดิพอน้อยไฟฝันหามาปีกายนี่มีได้กินครับมีได้ แต่ว่าปีนี้โชคดีครับไปได้น้ำปลาทูนน้ำเอยทูน นี่แหละครับ200 บาท เบิ่งรถ
แซ่บเด้อล่ะ
มีแม้นว่าได้น้อยได้ครับถือว่าได้หลายได้ครับนี่หาลำบากหายากครับกิโลละพันกว่าครับประมาณ 1,200ครับ
นับตัว นี่ เอาตัวอ้วนๆน่ะใช่
ป๊าดกิโลละ1,200เลยบ่ครับ
แม่นลูกอยู่นี่ก็ประมาณขีดนี่แหละลูกนี่
มาโลก
ป๊าด
อร่อย
ขีด
200
แต่ถ้าเราซื้อเป็นโลก็อยู่ประมาณหลักโลพันขึ้นหายากครับพี่น้องนี่
ครับ มันไปอยู่จั่งใดครับแมงแคงนี่ครับ
มัน ตามต้นไม้จิกลูกไม้จิกอันยอดอ่อนๆนะมันมากินยอดอ่อนของต้นไม้จิก แต่ว่าแซ่บแซ่บเดี๋ยวซิมของพี่น้องเหมือนกันนะ
อืม มันกินคือจั่งแมงข้อ
โอ้
บ่ได้ลูก
แมงดานี่บ่ครับ
แต่มียาหยุมหลายดอกครับ
แม่นบ่ครับ
มันของแพงต้องกินนะกินเบิ่งแซ่บได้ลูกเอ้ย
จำจะซิมเบิ่ง
เอาตัวอ้วนๆน่ะลูกมัน มันบ่ได้หินเด้นะ
หอมแซ่บ กับแมงดานี่
อืม
จักเพื่อเป็นเพื่อจักไผเป็นไผครับพี่น้อง
อืม
ลองเบิ่ง แซ่บ
อืมหอมอีหลีครับ
อ่ะบัดละเอียดแจ่วเพแจ่วขมก่อนเด้อ กินกับข้าวฮ้อนๆนี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้พี่น้อง
ได้กินโตบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ FC แฟนครับผู้เพิ่นส่งเงินมาให้
ถ้าว่านี่หินแน่นอนจ้ะ
ซื้อเนื้อย่างครับถึงได้แมงแข้งพร้อมครับคุณส
คุณสราวุธ
หินเด่น
ลาวุธบ่ครับเอาขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับร่ำๆรวยๆซอยหอมก่อนเด้อบาดนี้ อันว่าสู่ขวัญเพิ่นก็ว่าสู่หวันภาษาผู้ไทย แต่ว่าบางหันเฒ่าแก่เมียเด็กเพิ่นมาห้องไปยกเสาหวัน
น้ำแข็งบ่มาท่านไหนมา
เสาขวัญครับเสาแหกเสาขวัญแต่ก็
ไปตุ่มไปโฮม
เลยว่าโอ้เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึงเด้อสำหรับเราไปยกซอยวะ
มันยก
เฮ็ดแบบสุกครับมื้อนี้กินแบบปลอดสาร สิ
ปลอดสาร
ไปเผ็ดจังหน่อย <laughs> ว่าสารโควิด
จานหยัง
<laughs> โอ้ยะนำตัวโควิดดีๆตัวนี้ซะเนาะ
พี่น้องเอ้ย
จะเอ็ดไปเลยก็ยะพี่น้องเอ้ยอย่าเบิ่งหมอลำก็มีได้เบิ่ง <laughs> อ้าวเอ้าว่ะ เอ็ดคือบ้านคือเมืองเพิ่นล่ะบ้านเมืองเพิ่นพาเอ็ดเนาะเลยก็เอ็ดไปแนวนั้นล่ะ
จั่งซั้นตั่วเนาะ
ว่าจะซอยจุก็เห็นเนื้องามๆก็มีกล้าเอามาซอยครับมื้อนี้ขอกินสุกซะก่อน
เอาทุกอย่างเดียว
ซ้ำ โควิดผ่านไป โคบไปแล้วเนาะลูก
น้ำปลาครับพ่อ
ยังน้ำปลาเนาะบาดนี้
เว้าเรื่องหมอลำแล้วก็เบิดแล้ว
<laughs>
เบิดระเบิดไปแล้ว
2 ปีแล้วเนาะพ่อครับพ่อเลื่อนเพิ่นมานี่
แม่นจนค่ามัดจำเพิ่นจนขอซื้อเสียว่าซั่นมา2
ได้เหลือใจบ่ครับพี่น้อง
ปีแล้วมัดจำไว้10,000เอ้ามีเป็นเพิ่นซั่นดอกก็เห็นใจเพิ่นอยู่
ฮ้วย
มีแม่นว่าเพิ่นมีจะมาล่ำเฮอเด้แต่เพิ่น มาคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้วบัดนี้ผู้ใหญ่บ้านคุยกับไทบ้านก็ไทบ้านก็ว่ามีเอาละเพราะว่าเพิ่นห้ามก็เลยเอา หมื่นนั้นก็เพิ่นใช้เสียซั่นดอกอีนั่นเริ่ม2 ปีแล้วเห็นใจเพิ่นว่ามัดจำไว้ครับพี่น้องมัดจำหมอลำ
อืม เอากันน่ะ
เอา เดี๋ยวกันเด้อบัดนี้เสิร์ฟผักหอมก่อน
อือฮึก็ออกมาไว้เถอะ
นี่
มันดี
มาครับพี่น้องมากินเนี่ยมันแซ่บๆพี่นะ เว้าแล้วก็ได้อย่าเฝ้าไปสนใจเรื่องอื่นเอาเรื่องมันละแซ่บซะก่อนบัดนี้
ใจนี่บอกเจ้าของหรือบอกผู้อื่น
บอกสุคนละ <laughs> บอกพี่น้อง
นี่ครับเนื้อสุกแล้วครับ
เอาตอนนี้ละก่อน แต่แซ่บกว่าหมู่ซะว่าเดินไม่หุย
โอเคอยู่บ่ส่ำ
โอ้ยสบายแจ๋วนี่ละ
เอาส่ำนี้ก็ได้
99.9เลยความสุขไม่ต้องห่วง
นั่นน่ะ
นั่น อุ๊ยน่ากินจัง
นั่นนะเอาลองเบิ่ง
เอาฟ้าวเด้อมันร้อน
ซิมเบิ่งลูกเอ้ยซิมเบิ่งยายปางกินให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
ตอนนี้เอาไปใส่น่ะได้
อันเริ่มมีมั่นใจเฮาก็ซื้อใหม่ได้
นี่ตอนใหญ่น่ะนั่นน่ะเอาทางหนาๆใส่
เรามีที่ซอยใหญ่ไปเลยนะครับแม่ปางเรามีค่อยถนัดตอนใหญ่
หัวมันร้อน
<laughs> พอน้อยก็คือเดียวแล้ววะมีว่าแต่แม่
ให้รอ
เอ้อ
ปางละ
นั่นนึงก็ยากเพิ่นน่ะนะ
เขาขั้นจางก็บอกพ่อเด้อลูก เดี๋ยวเราได้ซื้อน้ำปลาเฮ้อ มาเอ้ยนี่มานี่ ลุกแล้วได้ ตอนเหลืองๆนี่ละ
คมบ่ใช่
ติดมันนี่พี่น้อง
จาง
ลูกสาวซิมมึงแล้วจางจักหน่อยพ่อเพิ่นว่า ฮะบาดนี้
อืม
เขาลดนี้รอบกันเด้อ
มันนี่
เสื้อเนื้อลงไปแล้วมีทันได้อันนี้ลูกสาวว่าจางจักหน่อยพ่อเลยหยุดไว้ซะก่อน
เสือความรู้สึก
ไม่ก็เสื้อตัวเนาะมีสั่งความลูกความเต้าผีเป้าเจ้ากินตับเพิ่นว่า
ผู้ใดบอกโลก
<laughs> กัน ลูกเต้ามีฟังความพ่อความแม่กับผีแก่หมอละหกเพิ่นว่า ต้องเสื้อเดี๋ยวได้เนาะนี่ครับซิมมันกันเด้อ
โอเค
สุดยอดเลยพี่น้องบัดนี้ ทั้งขมทั้งโน่ทั้งแซ่บลูกลองเบิ่งบัดนี้ ย่างนี่กินย่างเนื้อมาต้องมา ย่างเนื้อมื้อนี้ ห้องตัวพี่น้องกินน้ำครับเพิ่นมาถึงที่
โอ้พี่น้องครับย่างเนื้อครับ
โอ้
ย่างเนื้อริ้ว
Oh my gosh
รับโซนนี้เข้าไปลูกโซนทางนี้มีทางเจริญ
อ๋อนึกว่าสุกแล้ว
นั่นแหละคันทางเรือมันแดงเข้าปิ้งเข้ามันมาซับไปซับมาไป
ทรายบ่อยากเอาสุกมากอะ
บอก <laughs> มากกัน จัด
สุกหลายมันหยาบเว้ย
บอก โควิดอยู่มีได้เดี๋ยวเนาะคันได้เจอไฟนั่นนี่ล่ะ
ตอนนี้ไหมครับ มันหรือว่าอ๋อมัน
อันนี้มันตัวนี้แสบได้ลูกมีแม่นไข่
ครับ
นี่ละมัน
มันแทรก
เหลือไม่หุ้ยมันแสบแล้วมันแสบมันโนโอ้นี่ น่ากินแท้วะยำดังกึดกึดกึดแท้เด้ตรงนี้
โอ้แต่แซ่บอีหลีครับหอมๆ
นี่ละยางน้ำตกเพิ่นว่า คันสุกคักหลายก็มีแสบ คันเตรียมร้อยแล้วมีแสบเด้อพี่น้องนอกจากว่าเนื้อแห้งครับไปตากแห้งแล้วมาปิ้งให้มันสุก
ต้องเอา99.9
คันนี้ต้องเอา99.9
<laughs> อีก 0.1%
ไปลุงกินข้าว
ห้อยมาลุงสนมา เหมือนกันนะลองเหมือนกันนะ บา
ผู้ใดเป็นตากล้องเสียเปรียบ
สุดยอดพี่น้อง เขาฮ้อนๆเสือน้ำ ตอนติดมันนี่นะ นี่ คุยเจียวเพขมๆแซ่บๆมาเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กินย่างเนิ่นพอน้อยเด้อมื้อนี้
อืม แซ่บหลาย
บัดนี้เอาของแซ่บก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ คือยุบแห้งไปแต่พอตกเยอะ
ขออนุญาต
นี่ครับ ภาพสี่ภาพห้าผลแล้ววะ
ขออนุญาตมาครับ
นัวหอมมันดีเนาะครับเนาะแมงแคงนี่ครับ
สุดยอดอยู่เลยพี่น้อง
เจ้าตัวลายๆน่ะหิวเด้อ
มาเด้อครับ คันเห็นน้ำตลาดน้ำเพลินซื้อไปกินลองเบิ่งครับแซ่บอีดีครับ
เอ้ยกระถินหน่อยภาพสองเลยครับ
ฮะเบิดพอละซอยให้อีกไม่ต้องห่วงมันนี่เอาข้าเคียงเลย
โรยโรย
แตงคือจะแซ่บ
มาค่ะ
เป็นไรไส้
เอาบ่ทันได้
<laughs> แบบ
ยังเลย พอเริ่ม
สวัสดีครับ
เอาแนวแซ่บอีกคนเด้อพี่น้องเอาคำเลยแซ่บคำนั้นนี่นะ กับแมงแคง
ก็บ่
แมง
มัน
เคยกินจ้ะ
แคงโค
มันตัวอ้วน
เคยพ่อบ่แม่นพ่อเอามาสู่ดำกินอยู่ติตั้งแต่โดนๆ
ปีก่อนลูก
แมงแคงนะ
ปีก่อนได้แม่น ปีกายนี่มีได้
อืม
ปีนี้ยังได้อีก
ไอ้อินบ่ไปหา
ปีกายเรากินแมงหยังล่ะครับแบบหอมๆ
โอ้แม่งอันนั้นดิแม่งที่พ่อไปจับอยู่หนองสองห้องเนี่ยแมงแคงโป้นะ
อ๋อแมงแคงโป้
หอมคือเดียวนั่นก็ได้
อันนี้แมงแคงบ่โป้บ่ครับเนี่ยครับ
มันตัวดำ
แม่นลูกอันนี้แมงแคงแมงแคงจิกอันนี้นะ
อ๋อ
แต่ไม่คิด
เกิดตามต้นจิก
ก็มาม่าตัว
ใบเขา หอมพี่น้อง
<laughs> เราบอกใช้ประหยัด
คันปลาอินแล้วประหยัดกินแล้วปลาอิน
ไม่ได้เอาแต่เหิงลูก เราเอาสีโพๆจังเลย
เอาทุนได้ขายดีดีแม่ง
ไม่เมื่อตลาดก็มีเราเจ้าเดียว
ผู้ไทยเขามัก ผู้ไทยเขามักมาซะ
มีว่าแต่ผู้ไทยละ
เขาบ่ได้ตีเด้อ
ผู้ลาวก็ละมักคือเดียวละ
เขาไปตีบักกองหน่อยเด้อ
แพงกว่าเนื้องัวพู้นเนาะครับเนาะ
เราก็เอ็ดขายกองละ100ลูก
ครับ
กองนึงก็ประมาณครึ่งขีดนี่แหละไป ห้อยเอาสองเลยเท่าอ่ะ ปีกายเฮาไม่ได้กินหรอ
ก็อินไปหา
โอ้มาเด้อเมฆเอ้ย เข้าน้ำพ่อเด้อปุ๋ยเอ้ย หมู่เพิ่นทุกคนละทัดคูณ หมอแบงค์
อืมเดี๋ยวเลิกตลาดแล้ว
เราเลิกจะโดนแล้ว
เราเพิ่งกลับจากตลาด
เราเลิกจะโดนแล้วเราออกมา
มาเด้อไอ้ทูนเด้อ กินแล้วได้ทาง
รับหลานแล้ว เขาไม่ของศูนย์
แต่บ่อยบ่
แซ่บบักคักเลยครับ อืมก็มักหม้องนี้มันครับ แต่สิยำแหลกบ่เดะครับนี่
ตอนนี้ก็เป็นตะขัก
เอามาช่วยไหมนะ
พี่น้อง
อื้อหือ
สุดยอดเลยได้ลูกตอนนี้ ไปน้อยๆไม่ใหญ่ปานกันนะ
<laughs> มันมีมันเลิศ
เดือด กินอิ่มแล้วไปหาซอยพี่น้องเฮือนนั้นเฮือนนี้
เมื่อนี้เพิ่นก็ห่อข้าวต้มคือเก่าบ่เท่า
อืมมื้อห่อข้าวต้มมื้ออื่นโฮม ลืมเบิ่งกล้วยแล้วโทรบอกแม่เลยท่าน
แสดงว่าเมื่อแลงเพิ่นก็ต้องฝากซีนโง่ไปเตรียมไว้เชิงงานบุญกัน
น่าสิไปบ้านจอมทอง
ก็มันแก่
ใช่แล้วไปอัน
คือ
โ
ประปา
เก่า
คมพระป่าเพิ่นตอนเช้านี่บ่ลูก
ลูกศิษย์บัญจำทอง
ต้องไปหาอันดับแรกต้องไปหาไอ้มนตรีน้อยก่อน
ถ้าเป็นรุ่นพี่เจ้าจักปีใช่
<laughs> มาเด้อบนตีน้อย100 โลเลยกินจุได้มื้อนี้จุย่างจุ
หมู่ข้อยกินหลายคนเด้อบ่ได้กินผู้เดียวคือเจ้าอะ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกวันนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ปางครับมัน กิน ย่างเนื้อริ้วดูค้างโง่นี่แหละครับผมกับเจียวขมๆโคแมงแคงแซ่บๆหอมๆนี่ครับขอบคุณหลายๆครับมาเด้อพี่น้อง
บ่มีแมงวันนะคะหนู ค่ะ หน้างงเลย
อิหยัง